ไม่อยากจะชั่งน้ำหนักเลย เห็นตัวเลขแล้วมันเศร้าใจ
ตอนเนี้ยเจ้าโลมันเครียดมากเลยนะ
พวกแกสองตัวแต่งเรื่องมาใช่ไหม
เออใช่ แต่งเรื่องมาหลอกแกอะเฮ้ย
สัญญาระหว่างปุกกี้และแยมโล โดยปุกกี้จะตามใจแยมโลซื้อของสีฟ้าให้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ100ได้แค่นี้เหรออ้วน
เดี๋ยวต้องเติมเงินเรื่อยๆนะ
เฮ้ยแค่นี้มันก็ยิ้ม อร่อยไหมอ้วน
อร่อยเลยเลย
ไปแบ่งกันบ้างเลย
ปุกกี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไร
ปุกกี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องใหญ่ขนาดไหนอะไซส์ L XL หรือ 2XL
เออ น่าจะ 2XL เฮ้ย ไม่ใช่ แกยังมีหน้ามานั่งนวดสบายใจเฉิบอยู่เหรอ
เอาก็คนมันตึงคออ่ะชอบเจ้าอ้วนมาเลยนะ แล้วมีเรื่องอะไรอ่ะ
เจ้าโลอ่ะ
เจ้าโลมเป็นไร
ตอนเนี้ยเจ้าโลมันเครียดมากเลยนะ
พวกแกสองตัวแต่งเรื่องมาใช่ไหม
เออใช่ แต่งเรื่องมาหลอกแกอะเฮ้ย ฉันไปแล้วแกไม่สงสารเพื่อนอะ
มันเป็นเรื่องอะไรเล่ามา
แกไปถามมันเองแล้วกัน อยู่ที่สวนอะ
เอา
ถ้าแกมีจิตสำนึกที่ดีอะนะ ก็คงต้องไปหาเพื่อนอะ
ทำไมแกไม่ไปอ่ะ
ฉันไปมาแล้ว แต่มันอยากคุยกับแกอะ
เฮ้ย เดี๋ยวมันมีเรื่องอะไรอ้าว เฮ้ย สงสัยเราจะเป็นที่ปรึกษาที่ดี เพื่อนๆเลยไว้วางใจมาคุยกับกี้ เพราะฉะนั้นกี้ต้องไป เพื่อนๆเดือดร้อน เราต้องช่วยเหลือ ขอปิดก่อน
ไม่อยากจะชั่งน้ำหนักเลย เห็นตัวเลขแล้วมันเศร้าใจ
ซ้อมนะคะเนี่ยคือซ้อม เพราะว่าโลเนี่ยนัดแผนกับเจ้าลี่ไว้ เพราะว่าจะแกล้งปุกกี้ นี่คือแผนหลอกกินขนมจากมันค่ะ
เฮ้ย เป็นไรอ่ะเจ้าโล
ตัวเลขมันทำร้ายฉันน่ะ
ตัวเลขมันทำร้ายแก
ตัวเลขในตาจังอ่ะ
มันทำร้ายแกยังไงอ่ะ
ตัวเลขมันเยอะเกินไปเรารับไม่ได้
เฮ้ย แกทำร้ายเจ้าโลเหรอ
เห็นไหมคะว่ามันโง่
สักเหนื่อยไหมถึงมันจะเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เรื่องอะนะ แต่ฉันก็รักมันนะ
โอ้โห พูดละเจ็บจี๊ด
ตาช่างมันเจ็บจี๊ดใช่ปะ
ฉันน่ะเจ็บจี๊ด
แล้วแกเจ็บได้ไงอะ
ก็แกด่าฉันว่าเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เรื่องอะ
ฉันด่ามัน
อ้าวเหรอ
ไหนแกลองชั่งน้ำหนักดิ
ไม่ต้องจ้างหรอกจ้างแล้วมันจะเจียนใจอ่ะ
งั้นก็ไม่ต้องชั่งถ้ามันสะเทือนใจ ฟ้าทำไมทำร้ายเพื่อนกี้อย่างนี้อะทำไมทำมันตัวน้ำหนักเยอะขนาดนี้ ฟ้าถ้าจะทำร้ายเพื่อนกี้ขนาดนี้นะ วันนี้เอ็งกินของสีฟ้าไปเลยประชดไปเลย
จริงเหรอ
วันนี้แกเครียดใช่ไหม
เครียดมากอ่ะ
งั้น1 วันแกกินของสีฟ้าไปเลย ของสีฟ้ามีไม่กี่อย่างหรอก กี้ซื้อให้ได้
ยังไงก็ต้องทำสัญญาถ้าเกิดแกผิดสัญญามาฉันจะทำไงอ่ะ
เราจะหาสัญญามาจากที่ไหนละม่องนี่อ่ะฟ้าไหนอะสัญญา อุ้ย ฟ้ามีสัญญาส่งมาให้ด้วยเหรอกี้ขออ่านเงื่อนไขก่อนโถมีสัญญาไหมพร้อมสัญญาระหว่างปุกกี้และเยมโลโดยปุกกี้จะตามใจเยมโลซื้อของสีฟ้าให้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะโดยไม่มีเงื่อนไขหากผิดคำพูดให้ไปฟ้องคุณแม่ขาว่าเรื่องที่ได้เกรดศูนย์ได้ทันทีลงชื่ออ่านสัญญาแล้วโอเคอยู่เพราะของสีฟ้ามีนิดเดียว อ้าวแต่ไม่มีปากกาจะลงชื่อยังไงฟ้าขอปากกาหน่อยดิแน่จริงอ่ะขอแบบลงมือเลยนะ เฮ้ย ปากกามาได้ไงเนี่ย
ฟ้าเขาพร้อมไง
ตาแกแล้ว
แมงวันเอ็งมาเป็นสักขีพยานให้ข้าใช่ไหม
ขนาดแมงวันยังมาเป็นสักขีพยานให้แกเลยแสดงว่าเหม็นมากเลยนะ
เดี๋ยวหอมสิหอม
นั่นแหละแล้วใครจะไปซื้อของสีฟ้าให้เราอ่ะ แต่อย่าบอกนะว่าเจ้าอ้วนเดินมาตามคิวเลยอ่ะ
อ้าวปุกกี้ทำอะไรอยู่เหรอ
นั่นไงเหมือนมันนัดกันไว้แล้วอ่ะ ตามนี้นะอ้วนนะขนมที่เป็นสีฟ้าหนึ่งอย่างน้ำที่เป็นสีฟ้าหนึ่งอย่างพร้อมเพย์เบอร์เดิม
No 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 คุณไม่เคยจ่ายผมเลยเอาเงินสด
อ้าวเงินสดก็ได้
ใส่กระเป๋าแมวผมก่อน
คุณนี่ไปไหนพกกระเป๋าแมวนะ
แน่นอนผมไปแล้ว
เฮ้ยของให้มันได้นะเพราะกี้ต้องทำตามสัญญา แกไม่ต้องเศร้านี่สัญญาระหว่างเรา
สัญญานี้จะผูกแม่แล้ว
เพราะว่ากี้จะไม่มีวันผิดสัญญา ถ้าผิดสัญญานะแกทำตามนี้ได้เลยของสีฟ้ามีไม่กี่อย่างหรอกเนาะ แกหันไปทางนั้นทำไมอ่ะ
ฉันน่ะร้องไห้ไงแต่ไม่อยากให้ใครเห็น
ไประหว่างนี้แกก็ไปนั่งเล่นเกมที่ร้านเกมรอกินของสีฟ้านะ แล้วแกร้องไห้ทำไม
แกตีไหล่ฉันฉันเจ็บ
เอาขอโทษเพื่อนไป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  ไปไปไปไม่ต้องเศร้านะเพื่อน เอาลี่อยู่นี่เหรอ
ก็รู้ว่าเพื่อนฉันเศร้าอ่ะเลยเปิดคอมไว้ให้ฉันรู้น้ำหนักตัวแกเยอะแกเลยต้องเศร้า เศร้าสิ
เศร้า
ถ้าตามบทอะนะเจ้าอ้วนก็ต้องมาทันที
อ้าวเงินสดมาของก็ต้องมาทันที
เป๊ะเลยตามคิวเป๊ะเลย
ฉันเศร้า
เอามากินเลยเพื่อน100ได้แค่นี้เหรออ้วน
เดี๋ยวต้องเติมเงินเรื่อยๆนะ
เฮ้ยแค่นี้มันก็ยิ้ม
ไม่ อิ่ม
มันก็ต้องมีของเล่นคลายเหงา
ฮะมีของเล่นคลายเหงาด้วย
ใช่
อีกใบเดียวก็พอแล้วมั้งวันนี้ฉันทุ่มสุดตัวเลยเป๋าแมวมา อุ้ยไม่ยื่นให้โดนหน้าเลยล่ะ เจ้าอ้วนยืนทำไรไปซื้อดิ
ครับ
ส่วนแกกินขนมกับนมดิ
รี การสัญญาให้มันดู
โอ้ยฉันรู้แล้ว
แกต้องทำตามสัญญานะ
จบแค่นี้ก็พอแล้วของสีฟ้าก็มีแค่นี้แหละ แกชะโงกหน้ามาทำไมนี่มันซีนฉัน
สัญญาต้องเป็นสัญญา
แกมันนักร้องเสียงเพี้ยน
อุ๊ยเดี๋ยวสัญญาจะลงโทษแกอย่างหนัก
จะลงโทษฉันได้ยังไง ทำไมแกไม่กินจะยิ้มทำไม
หนูฉันนี่ฉันเศร้าอ่ะ แกฉันกินหน่อย
สัญญาแกอิ่มคนเดียว
เดี๋ยวแกก็อิ่มฉันก็ให้แกกินไง
ว่าแกคุยอะไรกันอะ
คนถือสัญญาก็หิว
แล้วแกจะไปแย่งมันกินทำไม
เนี่ยฉันไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวแกก็ได้กิน
เดี๋ยวฉันถือซองขนมให้
ไม่ต้องเดี๋ยวแกแย่งมันกิน
นี่มันไม่ให้ฉันกินอะมันด่าฉันอีกแล้ว
มันเศร้าอยู่เดี๋ยวกินนมแล้วก็เล่นของเล่นแล้วก็จบ
ปุกกี้ฝากถือซองขนมหน่อยที่กินนม
ได้เนี่ยเพื่อนเศร้าอยู่ ฟ้าก็ไปทำร้ายมันทำให้มันน้ำหนักตัวเยอะอ่ะ
มันเป็นที่ปากมันหรือเปล่ากินเยอะ
เอาเลยไปว่ามันทำไมเดี๋ยวมันก็เศร้าอ่ะ
ฉันต้องเปิดหมอเจ้าแล้ว ทำไมพวกแกมาว่าฉันนะ
เดี๋ยวแกต้องจ่ายเงินแทนฉันนะ
แกทำสัญญากับมันฉันไม่เกี่ยวแล้วจะเศร้าเลยนะเปลือก
ฉันมีสัญญานะ
มันไม่เกี่ยวกับฉัน
เจ้าหลี่เดี๋ยวฉันทำสัญญาใหม่ให้แกจ่ายนะ
เจ้าอ้วนมาใช้ชาย โอ้ของเล่นเจ้ากวินสีฟ้าสวยดีทำไมเอามาให้ปุกกี้ปุกกี้มาซื้อเหรอน่าเล่นดีนะเกมเนี่ย
มาเลยมาเลยเพื่อนจะได้หายเศร้านะ ชายมาทำอะไรอ่ะ
เอาเกมมาให้ไง
พอจ่ายเงินสดแล้วงานมันเดินดีจริงๆเลยเอาจะนั่งอยู่ทำไมอ่ะใส่หัวไป
เอา
ไปไปไป
อะไร
เตงเดี๋ยวไปรอกินขนมที่ห้องนะ
ใครจ่าย ปุกกี้เหรอ
เฮ้ยเกี่ยวอะไรอ่ะไม่เกี่ยว
แกนี่ acting เก่งเนาะ
ก็ฟ้าทำให้ฉันน้ำหนักเยอะฉันเศร้าอยู่
ฉันบอกแล้วมันไม่เกี่ยวกับฟ้ามันเกี่ยวกับปากแกกินไม่หยุดเอง
ไม่ต้องพูด
มาเพื่อนๆมาเล่นเกมควินกันดีกว่าซึ่งตัวมันก็จะคล้ายๆกับเจ้าโลอ่ะ
ลี่ค่ะสัญญานะ
กี้แกไปบูบี้มันอะในสัญญาบอกว่าห้ามบูบี้ ไม่มีจ้ะไม่มีดูเนาะ นี่มันเขียนว่าซื้อของสีฟ้าให้ทุกอย่างนะจ๊ะเฉยๆห้ามบูบี้ไม่มีค่ะ
เออว่ะ ถ้าแกอะบูบี้มันไม่หยุดอะมันก็จะเศร้าไปเรื่อยๆแล้วแกก็จะเสียเงินไปเรื่อยๆนะ
เออว่ะเอองั้นฉันไม่บูบี้แล้วก็ได้เออช่วยฉันประกอบหน่อยจะได้ไว
โลยอย่างเงี้ยอ่ะ
ๆฮะแกหิวอีกแล้วเหรอ แกควรอิ่มได้แล้ว
งบยังเหลืออยู่ผมก็จัดให้แบบเรื่อย
ๆเจ้าอ้วน งบเหลือก็ทอนดิ
ทอนไม่ได้ต้องซื้อของตามใจลูกค้า
ใครลูกค้า
คุณเลอ
มีของมาให้โลอีกแล้วเหรอ
ของรีด้วย
เฮ้ยไม่เกี่ยวของเจ้าโล
ลองดูสิถ้าแกกินสีฟ้าคนเดียวฉันจะเฉลยความจริง
ถ้าฉันนะกินของสีฟ้าคนเดียวฉันก็คงจะเหงาเรียบแปะ
เออเยี่ยม โลโลผมมา
เตงถ้าเขาไม่ให้เตงเขาก็คงจะเศร้า
แล้วของกี้อ่ะ
กินไม่ต้องกินแต่ของเล่นไป
เออโอเค เฮ้ยแล้วเรื่องได้เกรดสูงน่ะเงียบไปเลยนะ
ผมเงียบผมไม่พูดเลย
ตามสัญญานั้นเราได้กินสีฟ้านั้นเราจะไม่พูดเลย
น้องรีกันด้วย
แกก็รีบกินรีบอิ่มได้แล้วนะแล้วก็เล่นของเล่นให้มันจบๆเลยนะ
คุณไปเล่นมาอย่างนี้เดี๋ยวมันก็เศร้าอีก
แกไม่จริงใจอ่ะสัญญาอยู่ไหน
นี่
เออเห็นแล้วไม่ต้องมาโชว์ไม่น่าทำสัญญากับมันเลย
ไม่พูดอย่างนั้นนะ
สัญญาแต่ต้องเป็นสัญญา
เสียงเพี้ยน
กี้เติมเงินมาก่อนสถานการณ์ทุกอย่างจะได้คล่องขึ้น
อีกแล้วเหรอ
กินด้วยกันเล่นด้วยกัน
ไม่ได้กินไม่ได้เล่นอะไรเลย
แกนี่ปากมันแผลบเลยนะ ไม่กินน้ำมะพร้าวไปด้วยอ่ะ
ขอบใจแต่เดี๋ยวกิน
แกนี่จัดเต็มของสีฟ้าเลยนะ
ธรรมดากับธรรมดาวาสนาวาสนา แกป้อนฉันหน่อยสิผู้ไม่มีวาสนา
อุ๊ย
ให้ฉันกินสิ
เตงหยิบไปชิ้นหนึ่งค่ะ
อ้าวเจ้าอ้วนฉันนึกว่าไปแล้วไปได้แล้วแล้วก็ไปเตรียมของมาได้ละแล้วก็ไม่ต้องมาอีกแล้วนะ
โอ้ย เอารีบๆเล่นไปจะได้หายเหงาจะได้จบ
แกอย่ามาบังคับฉันนี่ความเหงามันบังคับกันไม่ได้นี่น้องลี่น้อง ผ่อนน้องยังไงดิ ฉันเบื่อแล้วอ่ะอยากไปห้องชาย
โอ้ก็เล่นห้องนี้มันจบ
ไม่เอานี่เอาสัญญาให้มันดู
เออเล่นไป วุ่นวายว้าวุ่นอะไรของมันก็ไม่รู้
สัญญา
เออเห็นแล้วไม่น่าทำสัญญากับมันเลย เบื่อห้องชายแล้วจะไปเล่นที่ไหนต่อคิดไปด้วยนะ
กำลังคิดอยู่
อ้าวไม่น่าเปิดทางให้มันเลย
ลิมเดี๋ยวผมมาเล่นเกมนะ
อะไรไม่ต้องมา
เดี๋ยววันนี้เขามากินของสีฟ้าที่นี่
อุ้ยไม่ต้องมาไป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 
เดี๋ยวไปซื้อของก่อน
ฟังไม่รู้เรื่องเหรอบอกไม่ต้องมาจำคำพูดผมไว้
อ๋อโอเคมาได้ใช่ไหมเค
เจ้านี่
อยากจะมาเล่นที่โน่นที่นั่นที่นี่
นี่สัญญา
เออฉันรู้แล้ว
แกอย่าผิดสัญญานะ
หวังว่าไม่มีใครมาวุ่นวายของผมนะ เต็งมาคนเดียวใช่ไหม
แกรีบเล่นแล้วก็รีบหายเหงาเลยนะ
ฉันไม่ชอบคนเล่งหรอก
ฉันไม่เล่นก็ได้งั้นก็เล่นไปจะได้หายเหงาหายเศร้า ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรไง
เต็งเสียงใครอ่ะ
เปล่า คนบ้าสองคนอ่ะคุยกันมั้ง
ขนมก็ต้องมีความแตกต่างทีละคู่ทีละคู่ นี่คุณโล
ขอบคุณค่ะ
กี้เดี๋ยวต้องเติมเงินนะ
เติมอะไรเหลือตั้งเยอะ
โอ้โหรู้ดี
กี้แกฉันหน่อยเขาเก็บรวยเพื่อน
ไม่ใช่นี่มันปาร์ตี้
โลส่งมา
เฮ้ยแกไปกินของมันทำไมอะ
แกสิแก
เสียงมาคนเยอะแยะในห้องเลย
ไม่มี
แกก็แกให้ฉันสิ
โอ้ยเอาไปเลย
ลี่ลี่เอามาลองดิ
เอาไหมแฟนที่ไวๆฉันจะหายเศร้าเร็วขึ้น
ดูเหมือนพวกมันจะทำงานกันเป็นทีม
นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่ฉันกำลังโดนหลอกอะไรอยู่ปะเนี่ย
ไม่มีดูหน้าเจ้าโลดิมันเศร้านะ
อาการแกดีขึ้นบางยังกินของสีฟ้า
ดีอยู่ดีอยู่
คุณโลเนื้อขนมมันไม่ใช่สีฟ้านี่
โอ้ยแค่ซองมันเป็นสีฟ้าก็พอแล้วอ้วน
ทุกวันเนี้ยเขาเลยต้องมีหลักฐานไง
ดึงออกมาละ
ถ้าแกฉีกนะเจ้าโลมันถ่ายรูปไปแล้ว
ฉันยังไม่ได้ถ่ายเลย
แกก็หุบปากสิ
อ๋อฉันถ่ายไปแล้วตั้ง5รูปเนี่ยมีตั้ง48ใบ
ไม่ต้องพูดเยอะ
อร่อยไหมอ้วน
อร่อยเลยเลย
ไปแบ่งกันบ้างเลย
เก้เติมงบ
ไปซื้อมาก่อนแล้วมันหมดงบเนี่ย
เหลือ20
ทำไมหมดไวจังอะ ไม่จ่ายแล้วหมดแล้ว
เรื่องนี้ต้องถึงหัวคุณแม่ค่ะแล้วแหละ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น เจ้านี่ก็บริการดีปิดหูปิดตา
ผมอ้วนเซอร์วิส
พวกแกนะพวกแกฉันว่าพวกแกรวมหัวกันหลอกกินขนมฟรีใช่ไหม
ดูหน้าเจ้าโลดิมันเศร้าอยู่
โอ้ยไม่ต้องฉันรู้แล้ว
เหมือนมีใครอยู่ในห้องนะ
มาแล้วพ่อค้าจัดเต็ม อ่ะนี่กี้
วันนี้มันบริการดีเหลือเกิน อ้าว
อย่าแซวแฟนฉันไม่งั้นฉันอาจจะเศร้าด้วยฉันเศร้าแหละ
แกทำดีแล้วอ้วนมาปัดอีก2 อันดิ
ดี อ่ะคุณโลจิบน้ำก่อนเดี๋ยวคอแห้ง
ขอบคุณค่ะ
กี้ก็คอแห้ง
ขนม3ห่อของพวกเรา3คน
มีของกี้ด้วย
กี้ไม่เกี่ยวของอ้วนโลลี่
แกไม่ต้องหยิบขึ้นมานะฉันรู้ บอกไม่ต้องหยิบขึ้นมา เดี๋ยวก็โดนหน้าฉันจนได้
สัญญาโชว์
โอ้ก็บอกไม่ต้องหยิบขึ้นมา ฉันว่ามันแปลกๆกว่าวันเนี้ย
ก็ฟ้าเธอไม่ฉันน้ำหนักเยอะ เรื่องทั้งหมดอ่ะแกเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอแล้วฉันน่ะก็ทำตามสัญญาแล้วไง
ก็แค่อยากรู้ว่าเจ้าอ้วนกับเจ้ารี่มันเกี่ยวอะไร
อ๋อผม
ก็บอกไว้สิว่าผมมาเป็นแฟนเขา
ตามนั้น
ต้องมีคนแย่ๆอยู่ในห้องผมแน่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมเนื้อข้างในไม่เห็นมีสีฟ้าเลยอ่ะ
ผมหาซื้อไม่ได้
แล้วทำไมไม่ซื้อมาเพิ่มอีกอ่ะ
อ้าวคุณไปชดผมเหรอโอเค
เอามาเยอะๆเลยนะเว้ยให้มันหมดงบไปเลย
ได้ผมไม่ชอบคนท้าแถวด้วย เบื่อจริงเลยคนท้าทายบอกตรง
รีบเอามาดิเจ้าโลมันอยากกิน
เอาไป
ต้องมีคนอยู่ในห้องผมหลายคนแน่ๆเลย
ตรงเนี้ยไม่มีของกี้ใช่ไหม
ก็แล้วแต่จะคิด
ไม่ยุ่งหรอกกินไปเลยจะได้หายเศร้า ฉันขอถามแกคำเดียวนะนี่เป็นแผนแกใช่ไหม
เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของแกไม่ใช่เหรอ
ก็พวกเรื่องฟ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกี้เป็นคนคิดคนเดียวหมดเลยนะ
เออว่ะ
แกให้ฉันด้วย รีบเอาไปดิ
มันต้องอย่างนั้น
เนี่ยฉันก็เลยสงสัยว่าพวกแกร่วมมือกันเหรอ
แกไม่ต้องพูดกินไป โอ้ยน้ำตาจะไหลกี้ได้กินแล้ว
อ่ะเต็งอ่ะ
ต้องมีบางอย่างอยู่ในห้องผมหลายๆคนแน่เลย
จะอ้วนร่วมมือกับเขาปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ผมเป็นคนขายของอย่างเดียว
สัญญาฉบับนี้ก็จะจบภายในวันนี้
ฉันขอคืนด้วย แล้วที่แกถ่ายไว้อะลบด้วยนะ
ไม่ได้ถ่าย
แล้วเราไม่ได้ถ่ายไว้แกพูดได้ไงอะ
เอ้าแกไม่ได้ถ่ายเหรอ
ไม่ได้ถ่าย
แล้วพูดยังไงอะ สัญญาฉบับนี้กี้ขอทำลายทิ้ง ใครว่าเป็นแผนของเจ้าโลก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
ต้องมีคนอยู่ในห้องผมแน่ๆเลย เอาอ้วนเอาเลย
ผมเพิ่งมานะผมเพิ่งมา
สัญญาฉบับนี้ขอเทคไม่ต้องเทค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 
เอาอยู่หลายคนนี่
ไม่พูด